สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่จริงๆอ่ะอยากจะทำมานานแล้วทุกคน แต่ว่ามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนมาประจานตัวเอง <laughs> ใช่ เหมือนมาประจานตัวเองอ่ะ ก็คือประมาณว่าแบบมีกระเป๋าใบไหนบ้างที่แบบเอฟซื้อมาขาย แล้วขาดทุนแบบ ขาดทุนชิบหาย <laughs> ขาดทุนชิบหายไว้ป่วงเลยค่ะอย่างเงี้ยอยากทำมานานแล้วนะ แต่ว่า ก็เหมือนเป็นการขยี้ตัวเองเนอะว่าแบบอุ๊ยอีโง่ <laughs> ก็เลยไม่เคยกล้าทำมาตลอดเลยค่ะทุกคน แต่ว่าณวันนี้แล้วนั้นที่มีความตันในไอเดีย <laughs> แต่ก็อยากจะมาอัดคลิปทำ YouTube นะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ถึงเวลาทำคอนเทนต์นี้แล้วสักทีนะคะ จะไล่เรียงยังไงดีนะ คือเอฟมีโน้ตจดอยู่ตรงนี้ทุกคน ตั้งแต่ขาดทุนน้อยสุดไปจนถึงขาดทุนแบบ มากสุดแล้วก็ฝังใจที่สุด <laughs> คือไม่ใช่อะไรนะ แค่ที่อยากมาทำเพราะอยากบอกทุกคนว่าแบบบางที คงมีคนหลายคนพูดแล้วแหละว่าแบรนด์เนมอะกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย สินค้าพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นการลงทุนหรอก นะ ก็ ใครเขาเรียกว่าถ้าจะถูกหลอกมาด้วยคำว่าลงทุนเนี่ยก็อยากให้ฟังอันนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่ดี นะคะ โดยที่เอฟเลือกมา 5 ไอเทมด้วยกันทุกคน คือในชีวิตเอฟจริงๆอ่ะมันผ่านมาโอ้โหกระเป๋าไม่รู้กี่ใบแล้วเนาะนะ แต่ว่ามันจะมี 5 อันเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบฝังใจที่สุดแล้วบางอันก็ทำให้เอฟแบบไม่อยากเข้าวงการนั้นอีกเลยทุกคนนะคะ เอาอันที่แบบ soft สุดก่อน soft สุดดูแบบเฮ้ยดูไม่ค่อยมีอะไรดูปกตินะ แต่ก็ไม่ค่อยปกติหรอก <laughs> นะคะ ก็คือไอเทมแรกตัว Chanel Reissue ของ F นั่นเองนะ ถ้าเกิดใครตามมานานก็น่าจะพอจำได้ว่า F เคยมี Reissue อยู่ใบหนึ่ง เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์ 9 นิ้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไซส์ 9 นิ้ว เป็นสี metallic สีเงิน ถ้าเกิด F หารูปขึ้นได้เดี๋ยว F ขึ้นรูปให้นะ อันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ F แบบ บ้า Chanel มากทุกคน อยากเก็บ Chanel ทุกไอเทม แล้ว Reissue อ่ะ ทุกคนเข้าใจคำว่า Reissue ป่ะ คือมันเป็นไอเทมที่แบบเป็นต้นกำเนิดของกระเป๋า Chanel ทั้งปวง เป็นอะไรที่แบบ ก่อนจะมีคลาสสิกมันมี Reissue มาก่อน มันมี 2.55 มาก่อนอย่างเงี้ย ก็อยากมีนะคะ แต่ว่า Reissue สีดำอะไหล่ทองที่มันเป็นคลาสสิกเนี่ยมันค่อนข้างแพงเนาะ ก็เลยไม่ได้ แล้วก็เลยไปได้อันนึงที่มันเป็นแบบ seasonal ทุกคน เป็นสีเงินอะไหล่เงิน ซึ่งสวย เอาจริงๆสวย แต่ว่าเอฟอะเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหม เอฟก็เลยแบบตอนนั้นได้มา 59,000 5999 หรืออะไรประมาณนี้แหละ แบบอีกนิดนึง 60,000 นะทุกคน ก็ใช้ไปใช้ไปชอบแบบ enjoy มากเลยนะ แล้วสักพักนึงก็แบบมีความเบื่อไง เป็นคนโรคจิต เป็นคนโรคจิตแบบขี้เบื่อนะคะ ก็ตั้งใจจะขายก็โพสต์ขาย ตอนนั้นก็กะแล้วแหละว่าใบเนี้ยไม่น่าได้กำไรแน่นอน เพราะว่ามันหนึ่งมันไม่ใช่คลาสสิก2 reissue อ่ะคนถ้าเกิดไม่ได้อินใน Chanel จริงๆ เขาจะไม่ค่อยเล่นกัน นะคะ ก็เลยตั้งขายแบบ 40,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยกะว่าแบบขาดทุนสักแบบหมื่นกว่าบาทพอรับได้ปรากฏขายไม่ออก <laughs> จำไม่ได้ว่ามีคนทักมาบ้างหรือเปล่าแต่สุดท้ายคือขายไม่ออกอ่ะ แล้วก็เลยไปขายร้านทุกคน ลองไปถามร้านที่เอฟแบบคือเอฟจะมีอยู่ 2-3 ร้านเนาะที่เอฟแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะขายอ่ะจะไปถามร้านประมาณนี้เพราะเขาจะให้ ราคาดีหน่อย คือเอาจริงๆต้องยอมรับก่อนว่าการขายร้านขายให้ร้าน ไม่ว่าจะเป็นฝากขายหรืออะไรก็ตามเราจะได้ต่ำกว่าเราขายเองอยู่แล้วนะคะแต่ความสบายใจก็คือขายได้แน่นอนไง ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากใช้เงินอ่ะคุณขายร้านคุณได้เงินแน่นอนแต่ถ้าขายเองอ่ะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างนี้นึกออกปะมันก็จะถูกกดราคาอยู่ดีทุกคนต่อให้เป็นร้านที่เอฟบอกว่าแบบให้ราคาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยบางท่านรับไม่ได้คือรับไม่ได้อยู่ดีนะคะก็ไปขายร้านแล้วราคาที่ได้มาคือเท่าไหร่หรือวะ 35,000 แม่ <laughs> ใช่ 35,000 นะ Chanel Reissue ใบหนัน <laughs> ที่ฉันฝันยำหนุน นะก็ขาดทุนไปเท่าไหร่เกือบประมาณเกือบ 25,000 ถ้าตีกลมๆว่ามันซื้อมา 60,000 ก็ 25,000 ทุกคนเป็นจุดเริ่มต้นของการขาดทุน <laughs> นะเป็น item แรกที่แบบขาดทุนนะแต่ว่าไม่ได้จำฝังใจขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงพอมานั่งไล่เรียง item เนี่ยตอนที่เอฟจดเนี่ย ตอนแรกเอฟจำอันนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ เลยก็มานั่งนึกได้ทีหลังว่าเฮ้ยมี reissue อยู่ด้วยนี่หว่าที่เราแบบขาดทุนหลักหมื่น <laughs> นะก็เลยเอามาเป็น item แรกนะคะ item ที่2ก็คือเป็น Lady Dior ขายไปขายไปทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกับโรคจิตอ่ะ <laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นที่ขายไปน่าจะประมาณว่าแบบ ขี้เกียจระวังทรงมันขี้เกียจแบบความเป็น boxy อ่ะเป็นกระเป๋าแบบทรงกล่องใช่ปะกลัวจะไปทับแล้วก็แบบทรงเสียก็เลยต้องแบบระวังตอนใช้งานก็เลยขายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นช่วงที่Lady Dior ขึ้นราคาหนักๆจากตอนแรกที่แบบอยู่ในช็อปไทยมันแสนต้นๆใช่ปะประมาณ120,000 130,000บางถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันกระโดดอะทุกคนกระโดดแบบบรึบขึ้นมา <laughs> กลายเป็น180,000 190,000 200,000นะจำได้ปะ <laughs> มันจะมีช่วงนั้นเลฟก็บ้าพลังซื้อช่วงนั้นคือแบบเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟเวอร์นะคะก็คือซื้อตัวใบเขาเรียกอะไรไม่กึ่งวินเทจอะปี 2012 ก็เก่าประมาณนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นวินเทจนะคะตอนนั้นก็คือได้มาราคาแรงได้มาแบบ 79,000 เกือบ 80,000 เอฟจำหลักหน่วยไม่ได้เอาตีกลมๆว่า 2009 นะคะ ก็ชอบมาก ชอบมากใช้ไปทุกที่เลย เพราะว่าเอฟได้มาเป็นอะไหล่เงินทุกคน แล้วแบบสไตล์เอฟแต่งตัวอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย แล้วเอฟรู้สึกว่าแบบLady Dior อะไหล่เงินอ่ะ มันเข้าโดยที่แบบ หรือเอฟอาจจะคิดเองก็ได้นะ <laughs> มาเอฟรู้สึกว่ามันเข้ากับการแต่งตัวเอฟได้อย่างไม่น่าเชื่อ ความหวานของกระเป๋ามาเข้ากับความแบบเนี่ยแบบ ก็จะบอกว่า tomboy ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะก็คือแนวสบายๆ street อ่ะ มันเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนั้นก็ใช้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่แบบขับรถมั้งรู้สึก แล้วมันล้มเสร็จหูกระเป๋าอ่ะมันงออยู่อย่างนี้ แล้วกระเป๋ามันก็เลยอยู่อย่างนี้กับเบาะรถ <laughs> ใช่ มันค้ำกันอยู่เป็นหลังคาอย่างเงี้ย เลยก็แบบชิบหายแล้ว แล้วเป็นจังหวะที่แบบจับไม่ได้อ่ะเพราะขับรถอยู่ใช่ปะก็เลยแบบรู้สึกว่า มันต้องระวังจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยขายไปค่ะ ขายคนในช่องนี่แหละ อันนี้ทำใน Walk Sale เนาะก็ จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ ตั้งราคาแบบ ก็ไม่ได้ขาดทุนมากขาดทุนประมาณ10,000เดียว เพราะมันเป็นช่วงที่แบบแมงเม่าเลิกบินแล้วไง <laughs> ก็แบบราคาเริ่มกลับมาปกตินะ ก็ขายนะคะ ก็ใบเนี้ยขายไปเอฟจำไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดท่านที่ซื้อแล้วยังดูเอฟอยู่เนี่ย <laughs> ก็กลับมาบอกหน่อยว่าได้ไปเท่าไหร่ <laughs> เอฟจำไม่ได้ น่าจะประมาณ 65,000 หรือ 60,000 ถ้วน สักอย่างประมาณเนี้ยทุกคน คือขาดทุนประมาณแบบหมื่นกลางๆ เกือบ 20,000 อย่างเงี้ย ก็เป็นอีก item หนึ่งที่แบบขาดทุนฉ่ำอยู่ใช้ได้อยู่ ซึ่งถามว่าทุกวันนี้อยากได้ Lady Dior ไหมก็ยังอยากได้อยู่นะ ตอนแรกอยากได้แบบ 9 นิ้ว เพราะว่าที่เอฟเคยมีมันเป็น medium 10 นิ้วใช่ไหมเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันใหญ่ไปนิดนึง ก็เลยอยากได้ 9 นิ้ว แต่ 9 นิ้วเนี่ยมันดันเป็นสายอีตัว Dior My Lady Dior ที่แบบเป็นตัวชาม ABC เลยนั่นน่ะเอฟไม่ชอบนะคะ ก็เลยยังไม่ได้กลับมาสักทีนะ ก็นั่นแหละ แต่ก็ยังเป็นอันที่ชอบอยู่แล้วน่าจะคิดว่าสักวันหนึ่ง <laughs> ก็จะได้กลับมานะคะ แต่ก็เป็นอันที่ขาดทุนแรงอยู่ อันดับถัดไป เป็นอันที่ทำให้เอฟกลัววงการรองเท้า แบรนด์เนมไปเลยทุกคน <laughs> ถ้าใครตามมาก็น่าจะจำได้ว่าเอฟเคย unbox รองเท้ากุชชี่โลเฟอร์สีขาวอยู่คู่หนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่แบบบ้าพลังไงซื้อช็อปไทยฮัลโหล เดินเข้าช็อปไทย ไปซื้อรองเท้ากุชชี่ <laughs> เป็นไง จำได้ว่าซื้อมา 25,900 อันนี้ใบเสร็จยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยเพราะว่าใบเสร็จมันมีชื่อเอฟเนาะตอนเอฟขายไปเอฟไม่ได้ให้ไปใช่ปะ ใบเสร็จเขียน 25,900 แล้วซื้อพารากอนก็คือต้องลงไปชั้นใต้ดินน่ะ เพื่อไปทำพื้นรองเท้า <laughs> ใช่ โดนอีก1,000 กว่าบาท สรุปคู่นั้นน่ะน่าจะอยู่ประมาณ 27,000 กว่าๆตีสักประมาณว่าซื้อมา 27,000 ใส่ไปช่วงปีแรก ใส่เยอะ แต่มันจะมีช่วงที่แบบเหมือนช่วงเนี้ยเป็นหน้าฝนนะทุกคน ก็ไม่กล้าใส่กลัวเปียกกลัวแบบรองเท้าเปิดอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยไม่กล้าใส่ แล้วก็กลายเป็นว่าหลังๆก็คือไม่ค่อยได้ใส่ ก็อยู่อย่างนั้นนะอยู่ในตู้อย่างนั้นนะจนเอ็มรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าอ่ะมันเสื่อมสภาพเนาะคือถ้าเราไม่ใส่อ่ะ มันจะพัง ก็เลยขายค่ะทุกคนกะว่าแบบน่าจะได้สัก10,000ไม่น่าย ถ้า10,000ก็ขาดทุนแบบเยอะอยู่นะ 17,000 นะ สรุปไปขายไปได้เท่าไหร่รู้ไหม 7,000 ใช่ ขาดทุน 20,000 เต็มเต็ม หายไปขาดทุน 20,000 กับอีกหลักร้อยด้วย เพราะจำได้ทำพื้นรองเท้าเนี่ยหลักร้อยมีพันกับอีกหลักร้อยอ่ะ 1,300 หรือ 1,200 สักอย่าง ขาดทุน 20,000 เต็มๆเลยอะรองเท้าอะฮัลโหล แล้วหลังๆนะ ใครมาถามเอฟนะว่าแบบซื้อรองเท้าแบรนด์เนมดีไหมซื้อแบบอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเอฟก็จะบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่มือหนึ่ง <laughs> จริง ซื้ออะไรก็ได้แล้วไม่ใช่มือหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมทุกวันนี้รองเท้าแบรนด์เนมที่เอฟยังมีอยู่ก็คือมี Oran Sandal สีม่วงอยู่คู่หนึ่งนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า Oran Sandal ของ Hermes เนี่ยมันตั้งต้นอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆเนาะก่อนหน้านี้ก็ 20,000 ต้นๆ ตอนนี้ขึ้น 20,000 กลางจะ 20,000 ปลายละ อีกนิดนึงจะแตะ 30,000 ละ เอฟได้มา 6,600 อ่ะ เอาจริงๆ <laughs> ใช่ มันเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์ทุกคน มันก็เลยแบบราคาตก มันไม่ใช่สีแบบ e-taupe ไม่ใช่แบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็แบบนั่นแหละขนาด Hermes นะแม่ หนูยังได้มา 6,600 เลย คิดดูเขารับซื้อกันเท่าไหร่นะ ก็แอบรู้สึกดีใจว่ากุชชี่ตัวเองขายไปได้ตั้ง 7,000 แน่ นะ ก็เลยกลัววงการรองเท้าไปเลยค่ะ ก็ นอกจาก Oran Sandal อันเนี้ยที่มีอยู่ก็คือไม่คิดจะซื้ออะไรเพิ่มแล้วสำหรับรองเท้าแบรนด์เนมนะ ก็คือใส่ธรรมดานั่นแหละ ไม่ต้องมานั่งกลัวพังด้วยอี Oran เนี่ย ถ้าไม่ 6,600 ก็คือไม่ซื้อมาอยู่ดีนะ คือแบบประมาณว่า กลัวมากกับวงการรองเท้าแบรนด์เนมนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังจะเข้าสู่วงการรองเท้า อย่าลืมเอฟขอเตือนไว้เลยว่าไปมือสอง อย่านะ อย่ามือหนึ่งนะ ถ้าเงินคุณไม่เหลือจริงนะ ถ้าคุณไม่รวยร้อยล้านหมื่นล้านนะ มือสองนะ เจ็บตัวนะ บอกก่อน นะคะ อ่ะสองไอเทมสุดท้ายที่มันเป็นจุดประกายในการที่เอฟจะทำคลิปนี้ ไอเทมแรก เอาอันไหนก่อน เอาอันที่ฝังใจ รองลงมาก่อน อันสุดท้ายเป็นฝังใจที่สุด แล้วก็ออกจากวงการเหมือนกัน เป็นอีกอันที่ทำ เอ้ย พูดไม่ถูก เป็นอีกอันที่ทำเอฟออกจากวงการเหมือนกันนะคะ ก็อันรองสุดท้ายก็คือ Chanel Classic 9 นิ้ว อะไหล่เงินนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกัน เหมือนตอน Lady Dior เลยทุกคน มันมีช่วงที่แบบ Classic แบบราคาแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บกระโดดกระโดดใช่ปะอีนี่ก็ซื้อเป็นแมงเม่า กลัวมันแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดมันแบบ 3-4 แสน พูดถึงมือสองนะ คือตัวในช็อปมันไปอยู่แล้ว 3-4 แสนอยู่แล้วใช่ปะ ถ้าเกิดแบบมือสอง 3-4 แสน ฉันต้องไม่มีปัญญาแน่เลย รีบซื้อเก็บไว้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบคลาสสิกมันเป็นอะไรที่แบบยังไงก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูคุณซูเปอร์เดคอปมา <laughs> ใช่ ช่องนี้ชอบดู เขาก็แบบประมาณว่าไซส์9นะ มันเป็นไซส์คลาสสิกนะ มันเป็นไซส์ที่แบบมันมีความเป็น boxy แบบมันกำลังดีมันอะไรอย่างเงี้ย โดนล้างสมองมาค่ะ ก็ไปซื้อไซส์9มา ตอนนั้นได้มา ตอนนั้นเหมือน ไม่ได้ลงเงินทั้งหมด 200,000 กว่าบาทหรอกนะ <laughs> ใช่ ตอนนั้นเอฟมีจัมโบ้อยู่ เอฟไปขายจัมโบ้นะ แล้วก็เพิ่มเงินนะคะ เป็นตัวคลาสสิก9ตัวนี้นะ ก็ได้มาอยู่ที่ 237 มั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะประมาณนี้237 237,000 บาทนะคะ ก็ใช้อยู่ปีนึงมั้งหรือไม่เกินประมาณเนี้ย วงจรกระเป๋า F อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณปีนึงเนี่ยแหละ ก็เบื่อ เบื่ออยากขายใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะใส่9นิ้วเนาะ อยากได้แบบ10นิ้วแล้วกัน10นิ้วแบบ forever ช่วงที่เขาฮิต mini bag ก็ยังใช้ได้ ช่วงที่เขาฮิต big bag ก็ยังพอได้อยู่อะไรเงี้ย ก็ขายค่ะ แล้วก็ขายช่วงที่แบบเขาเลิกเห่อชาแนลกัน ใช่ ช่วงที่แบบ ราคามันเริ่มกลับมาสู่สภาพปกติทุกคนอีนี่ก็ขายกูก็งงมาก งงกับ logic มาก ขายไปได้เท่าไหร่รู้ไหมขายไปได้200,000ถ้วน ขาดทุน 37,000ห้ามบวกนะใครบวกแล้วมาเมนนี่คือตีมือแบบเปี้ยเลยนะ เพราะแบบเจ็บปวดมากแบบเอ้ยเสียเงินกับอะไรแบบนี้ไปเยอะมากนะคะ แต่ก็นั่นแหละ เรากำไรใช้ <laughs> ปลอบใจตัวเองเวอร์กำไรใช้ได้ใช้ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูอย่างนี้สวยปะ นั่นแหละ ขาดทุนไป 37,000 กับคลาสสิก9นิ้ว นะคะ ก็ค่อนข้างเจ็บปวด แล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โห อยู่ๆก็เอาเงินไปเสียแบบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ๆก็จะไปเสียเงินขาดทุนทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถามว่าเก็บไว้จนตอนนี้แล้วขายได้กำไรไหมก็ไม่ได้นะ เอาจริงๆ ราคาตลาดชาแนลตอนนี้ก็ไม่ใช่แบบนั้นอยู่ดี นะคะ นั่นแหละนะ item สุดท้ายเป็น item ที่แบบ เจ็บ เจ็บไม่พอจำด้วย <laughs> เจ็บแล้วจำ อันอื่นอาจจะไม่ค่อยจำเท่าไหร่ มีรองเท้าเนี่ยก็คือเจ็บแล้วจำใช่ปะกับอันเนี้ยเจ็บแล้วจำแต่กระเป๋าอะเจ็บแล้วก็ยังไม่ค่อยจำเท่าไหร่นะ item สุดท้ายนั่นก็คือนาฬิกา Rolex นาฬิกา Rolex ของเอฟอะทุกคนจำได้ปะ Rolex Oyster หน้าปัดขาวขอบเพชรอะ นั่นแหละตอนนั้นน่ะเป็นแบบช่วงบ้าพลังช่วงบ้าพลังใช้เงินเก่งมากใช้เงินเหมือนเป็นลูกเศรษฐีนีมาจากไหนก็ไม่รู้ นะซื้อมา 137,000 ซื้อในงานแบรนด์เนมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวจำได้เลย 137,000 ชอบใส่แบบใส่ทุกวันอ่ะคือถ้าฝรั่งเขาบอกว่า cost per wear ใช่ปะนาฬิกา Rolex F อันนั้นอาจจะแบบเหลือแค่แบบหลักพันแล้วอ่ะพอ F ใส่ทุกวันจริงๆทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครได้ตาม F จะบอกว่าจริงๆ F ชอบอยู่2อย่าง อยากได้นาฬิกาในชีวิตเนี่ยคือเป็นคนไม่ได้บ้านาฬิกาขนาดนั้นใช่ปะอยากได้อยู่2แบบในชีวิตเท่านั้นเองก็คือ Rolex ซึ่งก็คือเรือนนี้ อีก2ก็คือ Chanel J12 สีขาวเซรามิก ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่นะก็คือขายอี Rolex เนี่ยไปซื้อ Chanel J12 นี่แหละ นั่นแหละตอนนั้นนะคือซื้อ Rolex แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสุดท้าย J12 ก็ไม่จบยังอยากได้ J12 อยู่มันเป็นเรามันเป็น Chanel มันเป็นแบรนด์ที่เราชอบนู่นนี่นั่น จะเก็บไว้ทั้งสองอันก็แหม จะแบบซื้อ Rolex 30,000แล้วจะไปซื้อ J12 มือ2อีก 8-9 หมื่นก็แหมมันดูแบบใช้เงินเก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจขาย Rolex ค่ะก็ขายใน vlog sale ของช่องนี้นั่นแหละทุกคน ขายไปกะว่าแบบ ขาดทุนนิดหน่อยเหมือนกันกะว่าจะขาดทุนนิดหน่อยก็คือตกลงขายคนในช่องไปแสนถ้วน ก็คือขาดทุน 37,000 แล้วนะอันนี้มี story ด้วย ก็คือขาดทุน 37,000 อยู่แล้วขายไปแสนถ้วนใช่ปะ แล้วไปนัดรับ เขาคือเอฟเข้าใจนาฬิกามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบมาแหกดูสแตมป์แล้วรู้เลยว่าแท้ไม่แท้มันต้องแกะดูข้างในมันต้องตรวจสภาพอะไรเงี้ยแล้วคนที่ซื้อไปเนี่ย เขาให้เหมือนแบบญาติหรือพี่ชายอะไรเงี้ยมาใช่ป่ะแล้วก็นัดรับกันที่Expert Watch ร้าน Expert Watch ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็เขาก็แกะตรวจ Expert ของจริงเข้าใจป่ะ Expert ของจริงเขาก็แกะตรวจแล้วก็ไปเจอว่าแบบ เหมือนไอตัวอะไรไม่รู้มันไม่ใช่ของ original มันอะไอตัวเขาเรียกอะไรวะเหมือนตัวเชื่อมกับสายอะเอฟก็เรียกไม่ถูกไม่ใช่สายนาฬิกาอย่างแท้จริงเนี่ยไอตัวที่มันเป็นเหล็กอะทุกคนที่มันเชื่อมระหว่างตัวเครื่องกับสายอะมันไม่ใช่ของ original มันมีการเปลี่ยนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละสรุปลดไปอีก1,000 <laughs> ใช่ เหลือ 99,000 ขาดทุน 38,000 งงไหม ระยะเวลาแบบใส่อยู่ประมาณปีนึงเหมือนกันมั้งเอฟจำช่วงระยะเวลาในชีวิตกับไอ้ของพวกนี้ไม่ค่อยได้ นั่นแหละก็ขาดทุน 38,000 กับ Rolex เรือนนั้น แล้วก็ทำให้เอฟกลัววงการนาฬิกาไปเลยทุกคน ตอนซื้อ J12 เนี่ยก็คือซื้อใช่ปะ J12 มันความที่แบบ มันไม่ใช่ ของที่จะแบบ mass ขนาดนั้นนะฉะนั้นมันจะไม่ต้องมานั่งตรวจกันเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างใช่ปะก็คือตรวจว่าแท้ก็คือซื้อก็คือจบแล้วก็คือไม่คิดว่าจะขายนะนั่นแหละแล้วก็เลยเอฟรู้สึกว่าแบบโหวงการ Rolex วงการนาฬิกาที่เขาเล่นกันเนี่ยน่ากลัวจังเลยเนาะ <laughs> มันมีความแบบต่อให้เราเห็นตรงหน้าว่าสวยไส้ในมันยังไงก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าแบบกลัววงการนาฬิกาทุกคนออกจากวงการนาฬิกาไปเลย นะตอนนี้ที่มีอยู่วงการนาฬิกาที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยก็คือมีแค่ Chanel J12 ใช่ไหมแล้วก็มี Bulgari อันนึง ซึ่งแบบมันหลักแบบหมื่นประมาณ 20,000 อ่ะคือไม่ได้แพงเวอร์รู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ที่ใส่อยู่ก็ Swatch Omega เดือนละหมื่น <laughs> ใช่ ก็รู้สึกว่าแบบแค่นี้พอแล้ววงการนาฬิกาเหมือนไม่ใช่ที่ของฉัน เป็นที่ที่ฉันกลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละเป็น5 item ที่ ซื้อมาแล้วแบบขาดทุนที่สุดตอนขายนะคะแล้วก็มันเป็นการยืนยันนอนยันจะไม่รู้จะยันยังไงอะว่าแบบของพวกนี้มันไม่ได้มีเหมาะไว้สำหรับการลงทุนนะเนาะทุกคน ก็ถ้าเกิดไม่ได้ดูจังหวะดีๆถ้าเกิดเป็นแมงเม่าเหมือนเอฟ ก็จะขาดทุนแบบนี้ ใครจะไปรู้อ่ะแบบอย่าง Chanel อย่างเงี้ยใครจะไปรู้อ่ะว่าตอนนั้นแม่งขึ้นไปขนาดนั้นแล้วมันจะลงกลับมาอีก <laughs> ไม่เคยเจอนะเคยเจอแต่ว่ามันขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันลงกลับมาอีกเว้ยขาดทุน <laughs> เฉยเลยนะคะก็ประมาณนี้แหละทุกคนใครมีไอเทมไหนที่แบบขาดทุนหนักๆก็มาเม้นหน่อยมาเม้นให้กำลังใจหน่อยว่าเอฟมีเพื่อน <laughs> ไม่ได้ขาดทุนอยู่คนเดียวนะคะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่องเอฟด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ซื้อไอเทมเหล่านี้ไปมาเตือนมาเม้นหน่อยว่าเอฟจำราคาขายถูกหรือเปล่าเพราะบางอันเอฟจำไม่ได้แล้วก็แบบแชทหายไปแล้วอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนมือถือแล้วก็แชทหายไปแล้วไม่รู้ขายให้ใครด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ